สวัสดีค่ะ กรรมมันก็มีหลายแบบนะคะ บางคนไม่มีลูกก็ถือเป็นอาจารย์เนี่ยไม่มีลูกหมายถึงว่าไม่ได้คลอดมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนี้กรรมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาบอกกันว่าแล้วกรรมเราจะต้องแก้อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างอาจารย์ก่อนเลยว่า ถ้าอาจารย์ไม่มีลูกเนี่ยนะคะ ถ้าอยาก มีสำหรับคนที่เอ๊ะทำกิฟต์ก็แล้วอะไรก็แล้วต่างๆ อยากมีคืออาจารย์อยู่ในวัยที่มีไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราตัดมดลูกไป10กว่าปีแล้วด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในวัยจะ60แล้วมันไม่สามารถมีได้ แต่สำหรับคนที่ยังอยู่ในวัย อยากมีลูกนะคะ อายุยังไม่เกิน40เนาะอยากมีลูก ไม่เคยมีสักที หรือมีแล้วก็แท้งตลอดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้บางคนเนี่ยไปเสียเงินเป็นล้านเลยทำคลิปก็ไม่ติดนะได้แล้วก็หลุดตลอดนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องทำก็คืองดกินเนื้อสัตว์นะคะ งดกินเนื้อสัตว์แล้วก็ทุกวันพระก็ปล่อยนกปล่อยปลานะคะนั่นแหละโดยเฉพาะปล่อยปลาลงน้ำนี่แหละนะคะทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ให้เยอะๆถึงจะดีนะคะ ทีนี้มีเรื่องเล่านะมีเรื่องเล่าว่าสมัยเมื่อสักประมาณ20เกือบ20ปีแล้วเนี่ยนะคะ20กว่าปีแล้วตอนนั้นอาจารย์ป่วยจะต้องผ่าตัดนะคะตลอดชีวิตเราก็ป่วยมาตลอดอันนี้ถือเป็นกรรมหนักอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่า เราป่วยเป็นโรคหลายๆโรคที่มันไม่ค่อยมีนะคะมันต้องใช้การรักษาที่ค่อนข้างสูงอะไรแบบนี้สมัยนั้นนะคะตอนป่วยครั้งแรกเนี่ยคุณยายไปหา พระท่านหนึ่ง ตอนนี้ท่านคงมรณภาพไปแล้วแหละนะคะตอนนั้นจับไม่ได้ไม่ได้คิดจะสนใจเท่าไหร่แต่เป็นพระทางลำปางนะคะ ทางภาคเหนือนี่แหละ ไปหาท่าน พาอาจารย์ไปด้วย เสร็จแล้วยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะคะท่านก็บอกว่า รู้ไหมทำไมสายตาสั้น ตอนนั้นสายตาสั้นประมาณ หลายร้อยอยู่นะคะตอนนี้สายตาสั้น 1,100 นะคะที่ใส่อยู่นี่คือคอนแทคเลนส์นะคะสายตาสั้น 1,100 ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถึงสักประมาณ700หรืออะไรเงี้ยค่ะท่านถามว่ารู้ไหมทำไมสายตาสั้น เนี่ย เคย ไม่เคยเกิดมาจนสักชาติหนึ่งพระท่านว่าอย่างนี้เนาะแต่ในอดีตเนี่ยได้เคยลงโทษคนอื่นได้สั่งลงโทษข้าทาสบริวารด้วยการนำไปขังในห้องมืดในคุกใต้ดินในที่มืดจนตาเขาเกือบบอด พระท่านว่าอย่างนี้เลยอะค่ะโดยที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนและเราก็ใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดเนาะเราไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ท่านพูดอย่างนี้เลยอะค่ะ เราก็ได้แต่กราบอย่างเดียวท่านก็บอกว่า ให้ทำบุญกับสัตว์เยอะๆทำบุญกับคนตาบอดคนที่เขาติดคุกคนที่เขา ไปแทนหูแทนตาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เลยหลังจากนั้นอาจารย์ก็เลยไปสอนในคุกเนี่ยสอนมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยนะคะช่วยคนในคุกและก็ ช่วยเหลือคนตาบอดอะไรเหล่านี้นะคะเพราะว่าเราสายตาสั้นและท่านก็ยังบอกอีกนะว่ารู้ไหมทำไมป่วยบ่อย นะคะพระก็บอกว่าถ้ารู้ไหมทำไมป่วยบ่อยเนี่ยนะคะ เหมือนกันเหมือนเดิมเลยก็คือเราเนี่ยได้ลงโทษคนเหล่านี้แล้วนะคะเขาไม่ได้ผิดหรือว่าเขาผิดแต่เราลงโทษเขาเกินกว่าเหตุ ท่านบอกว่าเราลงโทษเขาเกินกว่าเหตุเอาเขาไปขังไว้ในคุกมืดเนี่ยนะคะในใต้ดินเนี่ยแล้วตาเขาเกือบบอดเขามองอะไรไม่เห็นแล้วเขาก็เจ็บป่วยตอนเขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาแช่งเอาไว้ ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะพระท่านบอกแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยป่วยบ่อยนะคะป่วยบ่อยและ ต้องผ่าตัดชีวิตเนี้ยผ่าตัดมาหลายรอบแล้วนะคะ ปีนี้ก็ ตัดชิ้นเนื้อในช่องท้อง ในกระเพาะอาหารออกไปแล้วด้วยนะคะกว่าจะหายนี่โอ้ยทรมานอยู่เป็นเดือนเหมือนกันนะคะกว่าจะหายเนาะนะคะได้เคยทำแบบนี้นะคะแต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าเราป่วยบ่อยเราอาจจะทำทรมานกับสัตว์ผู้ยากหรือกับคนกับอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าให้ทำบุญทำทานด้วยความเมตตานะคะซื้อยาซื้ออะไรบริจาคอะไรเหล่านี้นะคะก็ถวายสังฆทานยาง่ายๆนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเนาะไม่ต้องไปวิ่งอย่างพี่ตูนก็ได้หาเงินให้โรงพยาบาลแต่เราเจอกล่องรับบริจาคที่ไหนอะค่ะเราก็ทำบุญหรือว่าอย่างเช่นที่เขากำลังแชร์กันอยู่วัดพระบาทน้ำพุอะไรเหล่านี้นะคะก็ ทำบุญทำทานไปนะคะจะดีมากทีเดียวจะดีมากเลยทีเดียวนะคะส่วนเรื่องตาเนี่ยนะคะตามโบราณเนี่ยเขาบอกว่า ตอนของอาจารย์เนี่ยพระท่านก็บอกว่าให้ไปแทนตาให้คนอื่นเนาะเราก็เลยเลือกไปทำบุญใน ไปสอนในคุกอย่างที่บอกเนี่ยนะคะแต่โบราณเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตาเราอาจจะเป็นหนี้กรรมเนี่ยให้เราทำบุญด้วยแสงสว่าง ด้วยเทียนด้วยหลอดไฟด้วยแว่นสายตาอะไรเหล่านี้นะคะซื้อแว่นสายตาให้คน ที่ผู้สูงอายุก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะเป็นแสงสว่างนั่นเองนะคะ ตอนต้นอาจารย์บอกแล้วว่าลูกชายอาจารย์เนี่ยนะคะลูกชายเนี่ยเป็น ลูกของพี่ชายแล้วเราขอมาเลี้ยงเป็นลูกตัวเองนะคะเลี้ยงก็ตั้งแต่3 ขวบแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็เกิดอุบัติเหตุ ทีแรกอะเลือดออกในสมองแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะพอครั้งต่อมาอีกเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องว่า ต้องผ่าตัดสมองกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ เขาบอกว่ามันอาจจะมีกรรมนะคะเป็นเรื่องว่าเราเนี่ยเคยไปทำเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะหาเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่นแท้ๆเลยทีนี้มันจะมีอีกว่าถ้าเราสูญเสียคนใกล้ชิด สูญเสียคนใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยนะคะปีนี้สูญเสียปีต่อมาสูญเสียคนเหล่านี้คนรอบตัวฉันจากตายไป ก่อนวัยอันควรไปต่อตลอดเลยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเราเคยมีกรรมจากการที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปยิงนกตกปลาอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะวิธีลดกรรมก็จะต้องไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะแล้วก็กินเจทุกๆวันพระได้ก็จะยิ่งดีมากทีเดียวนะคะ แต่มีคนถามว่า แล้วถูกนินทาว่าร้ายเนี่ยเป็นกรรมอะไรถูกนินทาว่าร้ายอาจจะไม่ใช่กรรมหรอกนะคะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นดวงชะตาที่แบบว่า มีความโดดเด่นอะถือความโดดเด่นมาเกิดเป็นดาวแบบเดอะสตาร์อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนอิจฉาหมั่นไส้นะคะมีคนนินทาว่าร้ายอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ไร้ญาติขาดมิตรล่ะไร้ญาติขาดมิตรไม่มีมิตรไม่มีญาติเลยอ่ะพึ่งพาใครไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ พึ่งพาใครไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เราพึ่งพาใครไม่ได้เลยมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราอ่ะไม่เคยไปร่วมงานบุญของใครเลยนะคะไม่เคยไปร่วมงานบุญของใครแม้กระทั่งงานบวชงานศพงานเหล่านี้นะคะ เราไม่เคยไปร่วมเลยชีวิตเราเกิดมาก็เลยไร้ญาติขาดมิตรพึ่งพาใครไม่ได้เลยนะคะอันนี้แหละจำเป็นที่จะต้องอุทิศตัวเองในการ ไปร่วมบุญกับคนอื่นให้เยอะๆนะคะแล้วเราจะได้มีบารมีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะพอเราร่วมบุญกับคนอื่นเยอะแยะมากมายเราก็จะได้มีบารมีของตัวเองนะคะทีนี้เนี่ยมีคนถามว่า แล้วหินอะไรช่วยได้ไหมเอาหลักความจริงก่อนนะคะหินอะไรก็ช่วยแก้กรรมไม่ได้ ไม่ใช่อาจารย์ขายหินแล้วมาบอกว่าใช้หินอันนี้สิแก้กรรมได้นะคะหินก้อนไหนก็แก้กรรมให้คุณไม่ได้เนาะแต่มันอาจจะมีว่ามันอาจจะช่วยเรา ในการที่เราเวลาเราจะเจออะไรมันอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่ไม่ใช่เรื่องแก้กรรมนะคะอาจจะเตือนภัยเราได้อาจจะ ปลอบโยนเราในภาวะบางอย่างได้เช่น เราใส่ไหมดำเราป่วยหนักเราเป็นมะเร็งอะไรเหล่านี้นะคะเราก็อาจจะใส่หินไหมดำเพื่อที่จะทำให้คลื่นของหินเข้าไปบำบัดซ่อมแซมร่างกายนะคะแต่ไม่ได้แก้กรรมให้เราไม่เป็นเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการที่จะ รับรู้เรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้มีคนบอกแล้วถ้าป่วยหนักจะใส่หินอะไรเนี่ยนะคะป่วยหนักอาจจะเป็นกรรมเดิมมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะคะก่อนข้อแรกก่อนคุณต้องไปทำเกี่ยวกับเนี่ยบริจาคเลือดก็ตอนป่วยหนักก็บริจาคไม่ได้แล้วถูกไหมนะคะก็ทำถวายสังฆทานยา ทำที่เกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะโรงพยาบาลอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะและก็ บริจาคเลยบริจาคร่างกายตัวเองบริจาคเลยค่ะบริจาคดวงตาบริจาคอะไรต่างๆบริจาคร่างกายตัวเองไปนะคะแล้วหลังจากนั้นทำทุกอย่างแล้วเนี่ยนะคะ ปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองบางคนนะคะตลอดชีวิตนี้ไม่เคยปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองเลยคุณเป็นคนสายบุญใจบุญใครบอกบุญให้ตังค์หมด ใครบอกบุญร่วมบุญหมดฝากเงินทำบุญหมดเลยนะคะเขาจะไปโอ้ผ้าป่ากฐินอะไรนี่ควักเงินได้หมดเลย แต่ตลอดชีวิตไม่เคยไปปฏิบัติธรรมไม่เคยไปนั่งสมาธิที่วัดไม่เคยไปถือศีลแปดไม่เคยไปบวชเนกขัมไม่เคยอะไรสักอย่างด้วยตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณจะ ช่วยให้ตัวเองเนี่ย หลุดพ้นกรรมได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นมาให้สูงขึ้นได้หลุดพ้นกรรมได้เนี่ยนะคะมันจำเป็นอาจจะต้องชดใช้กรรมซ้ำๆเดิมๆไปก่อนแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองเมื่อไหร่ มันก็จะได้หลุดพ้นเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นเนาะเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากทีเดียวไม่ว่าจะ3วัน5วัน7วันอย่าบอกว่าไม่มีเวลา คุณสามารถทำได้หรือไม่คุณก็สมาทานศีล8อยู่ที่บ้านนะคะเมื่อก่อนคุณยายให้อาจารย์สมาทานศีล8ทุกวันพฤหัสเป็นวันครูเหล่านี้นะคะตอนอยู่กับคุณยายเนี่ยแล้วก็เราเริ่มดูดวงใหม่ๆเนี่ยคุณยายให้สมาทานศีล8ทุกวันพฤหัสนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย แต่พอหลังๆเนี่ยเราก็ทั้งเดินพลังทั้งทำบุญทั้งปฏิบัติทั้งอะไรต่างๆเยอะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะมีเวลาแค่3วันก็ต้องไปก็ต้องทำนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์ไม่ได้บอกใครอะไรเหล่านี้นะคะทุกอย่างที่เราทำมาแล้วนะคะถ้าเราโอเคเราอาจจะรู้สึกอยากได้ความมั่นใจอันนั้นนะคะหินอาจจะช่วยได้หินไหมดำหินแบล็กทูมาลีนนะคะแล้วก็เอิร์ธโอปอนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำนะคะหินสะเก็ดดาวสีดำนะคะทั้งหมดนี้อาจจะช่วยได้ช่วยให้เรา ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆมาได้ช่วยให้เรามีสติมีการเตือนภัยเกิดขึ้นให้เราเนี่ยไม่เจอเรื่องหนักหนาสาหัสนักหรือว่าถึงเราจะเจอเรื่องหนักหนาสาหัสเนี่ย ใจของเรายังดีอยู่ใจของเรายังไม่ทรุดลงไปนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นฉันทำความดีไปเพื่ออะไรล่ะในเมื่อทำความดีแล้วยังเจอเรื่องแย่ๆอีกเนี่ยนะคะ เราจะไม่ใช่คิดแบบนั้น เราจะยิ่งมุ่งหน้าแต่ว่างั้นฉันต้องทำความดีต่อไปฉันกำหนักนี่เองนะคะอันนี้ฝากไว้ให้คิดเนาะนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรามีชีวิตแย่จังเลยนะคะมันจะได้ รับรู้นะคะอาจารย์เป็นหนึ่งในคนที่มีหนี้กรรมเหล่านี้นะคะแล้วก็เห็นชัดมากเลยคือตัวเองเนี่ยวันที่12เดือนวันที่13เดือน12นะคะบวกรวมกันได้25อยู่ในหมวดของพวกมีหนี้กรรมอยู่แล้วนะคะแล้วแถมอย่างที่บอกคือ ป่วยตลอดเวลาป่วยตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้นะคะเรามีป่วยหนักกับป่วยน้อยเท่านั้นเองนะคะป่วยตลอดเวลาเลยเนี่ยนะคะมาเป็นประมาณ20กว่าปีแล้วนะคะ และก็จะเจอโรคใหม่ๆอยู่ตลอดเนี่ยนะคะต้องสู้กันต่อไปเนาะสายตาสั้น 1,100 นะคะ ตัดมดลูกไม่มีมดลูกไม่มีลูกแน่ๆอยู่แล้วนะคะเป็นพวกกรรมทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะเราถึงต้อง รับใช้คนอื่นเราถึงต้องดีกับคนอื่นนะคะและก็ ทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ทำทานอะไรทั้งหลายเนาะอันนี้ฝากไว้ให้คิดเฉยๆนะคะสำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองย่ำแย่นะคะน้องวันพุธบอกว่า ขอบคุณได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะคะคุณดวงใจบอกว่าได้ให้ข้อมูลดีๆขอบคุณที่ติดตามชมฟังเช่นเดียวกันนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนเนาะนะคะและก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อฉันมีหนี้กรรมฉันยิ่งต้องเร่งทำดีทำสิ่งดีๆและทำบุญทำทานมากกว่าคนอื่นเยอะขึ้นนะคะเพราะฉันมีกรรมจะต้องชดใช้นะคะดังนั้นเรายิ่งต้องทำมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่า3เท่าเลยทีเดียวค่ะนะคะอันนี้อยากจะบอกเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่แล้วทุกคนก็จะได้ไม่ไปฉลองเพลิดเพลินเจริญใจอย่างเดียวนะคะ ไปปฏิบัติธรรม สวดมนต์ข้ามปีทำอะไรก็ได้ที่ยกระดับจิตใจของเราจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นดีขึ้นนะคะฝากเอาไว้เนาะนะคะและสำหรับใครที่อยากรู้ว่าดวงตัวเองในปี 2564 เป็นอย่างไร อาจารย์ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะใน YouTube นะคะ ชื่อว่า Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะติดตามได้ที่หน้าเพจนี่แหละอาจารย์ก็จะลง ลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ